ใช่อ่ะ มันถูกต้องเลยอ่ะ
10 จานแล้ว ขอโทษนะ ขอรบกวนนิดนึงรับประทานเผื่อกุมารที่บ้านเหรอจ๊ะ
ไม่เลย เจ๊หนุ่มเมียว เล่าเลยให้ฟัง
ว่า
กินอาหารคลีนมาเป็นเดือนแล้ว ขอเป็นแบบนี้มั่งเถอะเดี๋ยวนี่ไอ้หมวยแกเอาแบบคากินะเลือกเอาเนื้อนะเอาเนื้อหมายถึงเนื้อไม่เอาเอาเนื้อออก
คะ
กินแต่มันกับหนัง
แล้วพี่เอาอะไรอ่ะเอาแต่มัน
เอาแต่มันเอาแต่มันกับหนังวุ้นๆคากิเอามาเลย
โอเคนี่โอ้โหโอ้เจ๊เบาเบาเบานี่เลย
มา วาง
โอ้โห
คากิล้วนจัดไป
เจ้าของร้านมาด้วย
มาเลยค่ะ
อันนั้นข้าวให้เจ๊หนุ่มเหมียวไปฉันกินแบบคากิอย่างเดียว
เจ๊หนูเมียวมาเลยนี่
เอ้ยนี่มีแต่ไขมัน
เพราะว่าเจ๊หนุ่มแม่มอะไม่รับแป้งรับแต่ไขมันอย่างเดียว
เออ นี่เจ๊รู้ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเจ้าของร้านมาเองเลยนะคะนี่เจ๊จินดา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ค่ะเจ๊จินดา
เจ้าของร้านขาหมูบางว่านะคะจสร้อยเป็นไงคะทำไมถึงชื่อขาหมูบางว่าจสร้อย
ะ อ๋อช่วงปีพศ38จสร้อยเขาเปิดโครงการ
ค่ะ
ค่ะ
อาหารอร่อยอาหารถูก
ค่ะ
ก็เลยไปเข้าโครงการปรากฏมีขาหมูหลายเจ้า
ค่ะ
ค่ะ
เผอิญว่าบางว่าขาหมูได้อันดับหนึ่งชนะที่หนึ่งจ
คือของเรา
ชื่อนี้
สร้อย
ว้า
จ้า
ว
จ้าตรงบางว่า
บางว่าจสร้อย
ขาหมูบางว่าจสร้อย
ค่ะ
ขายดิบขายดีถ้านับจานได้วันละกี่หมื่นจานจ๊ะ
ขายดี หลายพันจานค่ะ
อ๋อ
โอ้โหแสดงว่าเป็นจานๆนี้ไม่อยากจะนึกเลยเรื่องล้างจาน
นึกอะไร
ก็เวลาล้างจานน่ะไม่ยิ่งเนี่ยของมันๆงี้มันจะล้างได้เหรอ
นี่อ้าวถ้าอยากรู้เชิญเชิญเชิญเป้าอยู่หลังร้านยิ้มแฉ่งเลยนะเป้านะ
ไปเลยพาไปดู เจ๊เป้า
สบายใจเฉิบเลยนะ
เจ๊จินดาเคล็ด
นี่
จ้ะ
โอ้
ลับการล้างจานให้สะอาดของเจ๊คืออะไรคะ
นี่ค่ะน้ำยาล้างจานสไลด์เลมอนโทโบมีพลังล้างสูงถึง5เท่า
นี่ถึงว่าดูดิต้องบอกก่อนคุณผู้ชมค่ะเวลาเราขายอาหารโดยเฉพาะข้าวขาหมูนะมันมีความมัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยความมันพวกนี้มันล้างออกยากแต่ดูจากหน้าเป้าแล้วนี่
แน่นอน ไหนจ๊ะ
เขามีตัวช่วยค่ะตัวช่วยของเขาดีขนาดนี้หน้าถึงได้ยิ้มไป
ยิ้มให้เลยยิ้มเลย
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะรู้ถึงพลังล้างจานของน้ำยาล้างจานซันไลต์เลมอนเทอร์โบวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ว่างไหม
ทำอะไรคะ
ว่างอยากจะชวนไปงานด้วยกันสักนิดหนึ่ง
ไอ้ยะ
ขอเชิญไปร่วมกิจกรรมค้นหาสุดยอดคู่หูมือล้างจานล้างเร็วลุ้นล้านที่เซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะ
ค่ะ
นี
ไป่ดูกันว่าน้ำยาล้างจานซันไลต์เลมอนเทอร์โบขจัดคราบมันได้เร็วกว่าถึง 5 เท่า ด้วยพลังมะนาว100 ลูกนั้นมันเป็นยังไง
เอางี้
เสร็จแล้ว
หนูว่าวันนั้นน่ะพี่ไปแข่งกันละกันหนูเลือกไปกินกันละกันเพราะเขาบอกว่ามันมีร้านอาหารเด็ดในตำนานมาถึง10ร้านเลยเจ๊จริงๆ
มีอะไรเหรอ ว้าว
อย่างแบบร้านข้าวมันไก่เจ๊อ้วนอย่างนี้หนูไป ขอบคุณเจ๊จินดามากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุ
ะ
ะเจ๊จินดาค่ะขอบคุณค่ะ
ณค่ะ เราจะพาไปเที่ยวกันต่อค่ะจะพาไปเดินย่อยที่ตลาดนัดชุมทางสยามยิปซีแถวแถวบางซ่อนค่ะขอบอกว่าใครที่ไม่เคยไปที่นี่เชย
อุ้ย
ยังไม่เคยไป
ยัง
ดูตามไปดู
เริ่มเชยเลยว่ะ
มันว่าเรา
ใครชอบแนวฮิปสเตอร์แนววินเทจมาทางนี้เลยนะครับ จะแนะนำตลาดการค้าใหม่กิ๊กชื่อว่าชุมทางสยามยิปซีนะครับ อยู่สถานีรถไฟบางซ่อน ถนนกรุงเทพนนทบุรีนี่เองแหละครับ ที่นี่เกิดจากสองหนุ่มท่านนี้ครับ พี่เสกแล้วก็พี่ชีวา เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการตลาดเปิดท้ายสไตล์วินเทจเลยนะครับ ที่ต้องการสร้างชุมชนการค้าในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร พูดง่ายๆ ว่าใครอยากได้ของเก่าของมือสองคุณภาพดีๆ ก็ต้องมาที่ชุมทางสยามยิปซีนี้เท่านั้นแหละครับ
ร้านมีชั้น2ด้วยอ่ะส่วนใหญ่บางทีเวลามาเดินตลาดอะไรที่มีขายของเก่าๆแบบนี้มันทำให้คิดถึงแบบสมัยก่อนเนี่ยเด็กๆนะคะมันจะมีของเล่นบางอันสำหรับแบบยิ่งบางคนแบบอายุ 30-40 ไปแล้วเงี้ยมันจะมีของเล่นเก่าๆของเล่นสมัยโบราณหรือแม้แต่กระทั่งของใช้ยี่ห้อต่างๆสมัยก่อน มีหมดเลยตะบันไฟ
กัน
มันเอาไว้ทำอะไรคือตะบันไฟ
ไว้จุดไฟ สมัยโบราณ ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็เอาไปสะสมนะครับเพราะมันไม่มีแล้ว
เขาเอาไปทำอะไรกันส่วนใหญ่ มาเห็น
สมัยก่อนเขาใช้จุดไฟทางใต้ มีทั้งไม้มีทั้งเขาสัตว์
มันทำยังไงหนูนึกภาพไม่ออก
เนี่ย
นี่ไงติดไฟแล้วเห็นไหม
เป่าแล้วก็เอาส่วนนี้แหละครับลงไปในเชื้อไฟ
อ๋อโอเค
แล้วก็หุงหาอาหารในป่าใช้วิธีนี้ครับผมเป็นไม้นี่
ของพี่นี่แกะลายด้วยอ่ะ
ก็มาวาดขึ้นมาแล้วก็ใช้ไม้แกะแล้วก็มีเครื่องสว่านสายอ่อนนะฮะ
ค่อยๆเลาะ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 อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
ครับผมแกะมือหรือว่าจะ 1,000 กว่าบาท มันจะมีติดพวกมุกประดับมุกเปลือกหอยอะไรพวกนี้ด้วย
แพงสุดก็1,000 กว่าบาท
พูดถึงของเก่าหายาก อยากให้มาที่ชุมทางสยามยิปซีเลยนะครับ เหมาะกับการนั่งหวนวันวานแล้วก็ได้มาฟังเพลงด้วยตู้เพลงเก่าๆแบบนี้ด้วย แหมมันได้ feeling ใช่ไหม
ตู้แบบไหนที่แบบว่า ฮิต
ฮิตเหรอฮะถ้าเป็นคนอายุเกิน
ที่แบบประจักษ์ชอบ
40 ก็จะเป็นประเภท แผ่นเสียง เพราะว่าเขาถือว่าเป็นอยู่ในยุคของเขา
แล้วถ้าอันนี้คือประมาณกี่ปีแล้วนะคะกี่สิบปี
อันนี้ผลิตปี 1988 ครับ เป็นของอเมริกาครับ
แล้วอย่างนี้เวลาคนที่จะมาแล้วจะกดมันต้องทำยังไงคะ
มันจะเป็นตู้ที่ใช้ทั้งหมด100 แผ่นเดี๋ยวขออนุญาตครับ
มาเปิดอย่างนี้เออล่าเลิศใส่ได้100 แผ่นอันนี้คือพี่ขายหรือให้คนมาหยอดตู้แล้วฟังเพลงเฉยๆคะ
ขายครับ
จะหมุนปิ้วปิ้วปิ้วอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับ เราเล่นเรากด10 เพลง
หูแทบแตก
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานเพลงยุค 80
มันเบาเสียงได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ไอ้ตัวนี้ผมตั้งอยู่ 80,000 ครับ
<laughs> เป็นไงหูจะแตกละเซที่นี่มีร้านนับร้อยร้านเลยนะครับ มีทั้งห้องที่อยู่ใต้ทางยกระดับรถไฟฟ้า รวมถึงร้านเปิดท้ายแบบแบกระดิน โดยที่มีระยะทางยาวกว่า 1.6 กิโลเมตร พูดว่าเดินดูเดินช็อปของเก่าจะลืมเวลาเลยล่ะครับ
นี่เลยค่ะร้านนี้ Dot Dominant ขายเฟอร์นิเจอร์แบบสไตล์
Industrial Loft ครับ
เป็นแบบสไตล์แบบโรงงาน คืออุปกรณ์ทุกอย่างก็จะเป็นพวกแบบตระกูลเหล็กอะไรพวกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เหล็กไม้
มีแค่อย่างละชิ้นอย่างอันนี้เลยค่ะโต๊ะ
ใช่ครับขานี้เป็นขาเครื่องกลึงสมัยเก่า
นี่ไงเห็นไหม
แล้วก็เอา top ไม้เข้ามาวาง
อันนี้อะคะ
แต่นี้เป็นโต๊ะกลางเหมือนกันครับแต่เป็นสไตล์เหมือนรถไฟครับไอเดียก็มาจากรถไฟที่เราเห็นเนี่ย ฮะก็เลยสร้างมาเป็น่โต๊ะกลาง
เท
แล้วก็มีแบบดึงแบบต่อ
แล้วก็ลากได้อะไรแบบนี้
ตัวนี้ถ้าอีกตัวนึงก็จะต่อกันได้
โอ้ยทำสองตัวเก๋เนาะ
ต่อกันได้ ครับผม
ไอตัวขาพวกนี้มันก็เป็นอุปกรณ์ในโรงงานมาก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับเหมือนข้อต่อของเครื่องอะไรสักอย่าง
อันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้10,000ครับ
เข็นได้ด้วยนะคะจริงๆถ้าเป็นบ้านสไตล์แบบปูนเปลือยหรือเป็นอิฐแบบนี้เหมาะอย่างนี้เลยเนาะ
อืม ได้เลย ได้เลยครับ
มาดูของวินเทจแบบนี้แนะนำให้แต่งตัวแบบวินเทจมาด้วยนะครับที่นี่มีร้านขายเสื้อผ้ายีนอยู่หลายร้านมีทั้งมือหนึ่งมือสองแล้วแต่เลือกได้เลยแหละครับ
จะมาเดินที่นี่ก็ต้องหาแบบว่าชุดให้มันแต่งตัวเข้ากับสถานที่สักนิดหนึ่งดูเจ้าของร้านนะฮะ โอ้โห คือหนูตั้งใจมาวันนี้เพื่อหนูจะมาหากางเกงยีนแบบมือสองเลยนะเนี่ยกางเกงส่วนใหญ่พวกนี้มันมาจากไหนบ้างคะ
โรงเกลือ
แต่นี้แบบดูเหมือนมันแบบมันดูเหมือนใหม่ด้วยซ้ำเอาจริงๆอ่ะขายตัวเท่าไหร่
300 ยัน 1,800
คือต้องมีเวลามาเลือกกันหนูว่า
ราคาขายก็ไม่แพงนะครับอยากได้ขาเดฟขาม้าขาบานขาเต๋อมีหมดนะฮะหรืออยากจะเอากางเกงยีนมาทำขาดขาดดูดิบๆเถื่อนๆที่นี่เขาก็มีรับทำด้วยแหละครับ
ที่ร้านคือเน้นขาดนะฮะ
ใช่
แบบที่ปกติไม่เราต้องตัดให้ขาดขาดไว้มีขาดหลายแบบด้วย
มีหลายแบบ
ขาดยุ่ยยู่มากอะไรแบบนี้ กับขาดไปเลยอย่างเงี้ย
แบบนี้ง่ายค่ะแบบนี้ง่ายมากไอ้ที่แบบว่าเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยจะยากเพราะว่า
ง่ายเหรอะคะ นี่เป็นกางเกงมือสองนี่แหละแต่ว่าเราหามาถูกไหม
ใช่ค่ะเป็นเกงมือสองใช่
หรือถ้าลูกค้าอยากจะแบบเอากางเกงของตัวเองมาก็ได้
ใช่เขาก็มีเหมือนมีเกงตัวเก่งเขาเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาให้ทำได้
คิดเท่าไหร่คะคิดราคายังไง
ตัวละประมาณ50 บาทค่ะ
ส่วนฮิปสเตอร์คนไหนนะครับอยากมีผมทรงวินเทจที่นี่เขาก็มีร้าน street barber ให้บริการด้วยนะฮะอยากปาดข้างอยากเซาะร่องอยากทำลวดลายหรืออยากจะหนวดงามๆแบบนี้ช่างเขาทำได้หมดนะครับราคาก็200 ถึง 250 เท่านั้นเองนะครับย้ำกันอีกทีนะครับว่าชุมทางสยามยิปซีเปิดกันทุกเย็นวันพุธถึงอาทิตย์เลยนะฮะอยู่ที่สถานีรถไฟบางซ่อนถนนกรุงเทพนนท์ไปช็อปชิมชมชิลสไตล์วินเทจกันได้แม่ค้าหน้าสวยพ่อค้าหนวดงามรอคุณผู้ชมอยู่นะครับ
ชอบคนสุดท้ายเนี่ยค่ะ
น่ารักไหม
ได้ได้
น่ารัก
นะ
ได้ได้
ฮิปสเตอร์ไงเจ๊คะเจ๊เคยได้ยินคำว่าฮิปสเตอร์ไหมก่อนหน้านี้เคยได้ยินไหมคะ
จ้ะ ก็เพิ่งจะเคยได้ยินจากเธอนี่แหละนางหมวย
คือฮิปสเตอร์เนี่ยคือคนที่ไม่ชอบกระแสหลักทำอะไรอย่างที่ตัวเองอยากทำอย่างเช่น
อ๋อ ยังไงบ้างอ่ะเล่ามา
ปกติคนทั่วไปจะแบบขับรถใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบสไตล์ฮิปสเตอร์นิดนึงก็ชอบปั่นจักรยาน
ตลาดอย่างเงี้ยน่า
ค่ะ
เออ
จะขยายไปที่หัวเมืองใหญ่ๆเห็นว่าจะไปแล้วใช่ไหมเ
ใช่เห็น
ยังไง
พราะทุกจังหวัดเนี่ยมีคนเดินแล้วนะขอนแก่นก็มี
เขาว่าอย่างนั้น
อ่
ใช่
เชียงใหม่ก็มี
า
เชียงใหม่
มี
ใช่ไหมหาดใหญ่ก็มีให้มันมีการค้าขายคึกคักแลกเปลี่ยนกันไปมา
อืมอืม
เอออย่างนี้ดีอย่างนี้ดี
แนววินเทจแบบอย่างเงี้ยเราไม่เห็นเราเห็นแต่แบบเนาะเป็นโอท็อปเป็นเดินเป็นทำมืออะไรเงี้ยหมด
ใช่ใช่
เจ๊ชอบ
เวลากันแล้วเราก็เพ้อเจ้อกันมาพอสมควร
เอาล่ะ <laughs>
เดี๋ยวเราจะกลับมาเพ้อเจ้อใหม่วันอาทิตย์หน้ากับรายการตลาดสดสนามเป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้